ตำนานผีอีเป๋อ เรื่องเล่าหลอนจากป่าช้าเก่า หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าอันเงียบสงบแถบภาคอีสาน ไม่มีห้าง ไม่มีรถติด มีเพียงนาข้าว สายลม และเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบกันเบาๆ ใต้แสงจันทร์ หนึ่งในเรื่องเล่าที่เด็กๆ โตมากับความกลัวคือ อีเป๋อ ผีหญิงที่ถูกสาปให้สิงสู่อยู่ในป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้าน มันคือผีที่ตายอย่างอาฆาต ถูกกล่าวหาในสิ่งที่ไม่เคยทำ ถูกเผาทั้งเป็นกลางป่า เสียงหัวเราะของมันจะลอยมาเวลาฝนตกเบาๆ และแขนของมันยาวลากดินได้ จุดเริ่มของตำนาน หลายสิบปีก่อน ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน ชื่อว่าเปิ้ล เธอเป็นคนสวย สะอาด ไม่สุงสิงกับใครนัก อยู่กับยายในกระท่อมท้ายหมู่บ้าน คืนหนึ่ง คนในหมู่บ้านเริ่มล้มป่วยทีละคน มีไก่ตายทั้งเล้า หมาเห่ากลางดึกไม่ยอมหยุด หญิงชราคนหนึ่งผุดลุกผุดนั่งแล้วเพ้อว่า มันมาแล้ว ผีมันมาแล้ว คนในหมู่บ้านพากันสงสัยว่า อาจมีผีกะหรือแม่มดอยู่ในพวกเขา และเหมือนโชคร้ายจงใจชี้เป้า เปิ้ลกลายเป็นคนที่ทุกคนสงสัย เพราะเธออยู่ห่างคนอื่น ชอบเข้าป่าเก็บสมุนไพร ค่ำคืนนั้น เธอไม่มีโอกาสได้แก้ตัว เธอถูกลากไปที่ลานป่าช้าเก่า มัดไว้กับต้นโพ แล้วเผาทั้งเป็น เสียงกรีดร้องของเธอดังจนลานป่าช้านั้น ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างอีกเลย และนับจากวันนั้น เสียงหัวเราะก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในยามฝนพรำ ฮิ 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 ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกผีนั้นว่า อีเป๋อ คำว่าเป๋อในสำเนียงอีสานเป็นการล้อชื่อเดิมของเธอ และกลายเป็นชื่อเรียกผีอาฆาตแห่งป่าช้าเก่าจนถึงวันนี้ ชาวบ้านที่นั่นยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำนา ล่าสัตว์ เก็บของป่า วันหนึ่ง ลุงเคน ชายวัย 50 กว่าๆ ซึ่งเป็นพรานป่าฝีมือดี ได้ออกไปดักสัตว์ตามป่าละเมาะใกล้ป่าช้าเก่า ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปในยามค่ำคืน แม้ใครหลายคนเตือนเขาเสียงแข็งว่า อย่าไปทางนั่นเด้อลุง มันเฮี้ยน เขากลับหัวเราะดัง ข้อยอยู่ป่านี้มาตั้งแต่หนุ่ม ผียังบ่เคยเห็นจักโต คืนนั้น ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ เสียงฟ้าคำรามห่างๆ ลุงเคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ระหว่างที่เฝ้ากับดัก เสียงประหลาดบางอย่างก็ดังขึ้นจากความมืด แฮ่ แฮ่ ฮึ ฮึ เสียงหัวเราะของหญิงสาว แหบพร่า เหมือนถูกบีบออกจากลำคอที่ไม่เกรียม เสียงที่ไม่เหมือนมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ ลุงเคนรีบหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง และในแสงสลัวที่สะท้อนฝนพรำๆ เขาก็เห็น ร่างหนึ่งยืนอยู่ห่างไปไม่ถึง 10 ก้าว ร่างของหญิงสาวสูงโหย่งผิดธรรมชาติ แขนยาวลาดพื้นจนเสียงขรูดดัง แกรก แกรก ผมยาวรุงรังจนมองไม่เห็นหน้า แต่มุมปากนั้นสแยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันแหลเหมือนฟันสัตว์ เธอหัวเราะเบาๆ และค่อยๆ ขยับเข้ามา ลุงเคนตกใจกลิ้งล้ม มือควานหาไฟฉายที่ตกหาย ขาเริ่มแข็งไม่ขยับตามใจ และแล้ว แขนยาวนั้นก็ยื่นเข้ามาแตะขาเขา เย็นเยียบ เย็นเหมือนแตะน้ำแข็ง ทันใดนั้นเอง ลุงเคนก็สะบัดตัวสุดแรง กระเสือกกระสนคลานออกมาจากป่า เขากลับถึงบ้านตอนเช้า ใบหน้าซีดขาวเหมือนกระดาษ ตัวสั่น พูดอะไรไม่ออก เขานอนสมด้วยไข้สูง3 วัน 3 คืน พึมพำแค่เพียงว่า มันอยู่ที่นั่น เสียงหัวเราะ แขนยาวๆ มันยังหาเหยื่ออยู่ หลังจากฟื้น เขาไม่เคยเข้าไปใกล้ป่าละเมาะนี่อีกเลย และเป็นคนแรกในหลายสิบปี ที่พูดชัดเจนออกมาว่า มันคืออีเป๋อ ผีบ่แม่นธรรมดา ผีที่ถูกสาปยังหัวเราะอยู่ในป่าช้านั่น นับแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเดินผ่านป่าละเมาะท้ายหมู่บ้านอีกเลย โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกพรำ ลมพัดวูบ และเสียงเงียบผิดปกติ บางคนว่าเคยได้ยินเสียงหัวเราะ บางคนเจอรอยเท้า คู่กับรอยลากยาวลึกในดิน เหมือนแขนที่ลากไป และถ้าคุณได้ยินเสียงหัวเราะในกลางคืนว่า ฮึ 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 อย่าหันกลับไปมอง เพราะอาจมีบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังคุณ พร้อมแขนยาวๆที่เอื้อมเข้ามาแตะขาคุณเบาๆ แค่เบาๆ พอให้คุณรู้ว่า มันเจอคุณแล้ว
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าคุณชอบตำนานผีอีเป๋อ และอยากฟังเรื่องหลอนๆต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ